สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงครับ เตยนะครับ
เจอกับเรานะคะ วันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วค่ะพี่เต้ยค่ะ
ถูกต้องครับมาเริ่มกันที่งานแรกกันดีกว่านะครับสำหรับงานภาพยนตร์เป็นงานบวงสรวงภาพยนตร์ไทยนะครับสำหรับโมโนฟิล์มนะครับคนอกหักนะฮะเขาบอกว่าได้นักแสดงสามหนุ่มหล่อแบบว่าโอ้โหหล่อขั้นเทพมาเลยทีเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม หล่อแบบเจ๋งๆด้วย
หนุ่ม อ่ะหนุ่มคนแรกแล้วกันนะครับคุณนี่เลยคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนะฮะ
ค่ะ คนนี้หล่ออารมณ์ติดโลกส่วนตัวสูงมาก
เออหนุ่มคนที่สองครับหนุ่มนาวินต้านาวินเยาวพลกุลผู้นี้เพิ่งเปิดตัวไปเอง
ค่ะ คนนี้ ดีกรีด็อกเตอร์หล่อมาก
เออ นะฮะ และคนสุดท้ายครับหนุ่มโทนี่รากแก่นนั่นเองนะฮะเออ
ค่ะ คนนี้ยวนยวนกีกวนหน้าขยี้เล่น
เออนะฮะร่วมด้วยกับนางเอกครับหยกนะฮะณัฐประพัฒน์นะครับแล้วก็มีคุณโย่งอาร์มแชร์มีคุณปั่นนะฮะไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วนะครับแล้วก็มีนักแสดงอีกมากมายนะฮะ
เอ อ <laughs> อ่าฮะ ค่ะ อ่า ค่ะ จ้ะ
ก็เรื่องนี้ครับภาพยนตร์คนอกหักครับเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับแรงบันดาลใจนะฮะจากคนที่เคยมีความรัก
ค่ะ จ้ะ
นะฮะแต่ต้องผิดหวังในความรักซึ่งยังคงฝังอยู่ในใจทุกครั้งอืม
คือพูดง่ายๆว่ามีความรักกี่ครั้งกี่ครั้งก็หกอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยกลัวที่จะต้องเจอความรักครั้งใหม่
เออ ใช่นะฮะ ถูกต้องนะฮะการแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่าคนอกหักครับแต่ไม่ว่าจะอกหักอีกสักเท่าไหร่ความรักก็พร้อมเกิดใหม่ขึ้นได้เสมออืมอ่ะ
อ่าฮะ ค่ะ จ้ะ ถูกต้องค่ะ
ได้ไปเจอหนุ่มสุดหล่อเลยฮะหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมนะครับต้องอัปเดตนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณไม้พิรัตน์อย่างที่รู้กันก็คุณไม้พิรัตน์กำลังจะมีซีรีส์
จ้ะ อืม ซีรีส์ใช่
นะฮะกับหนุ่มอนันดานะฮะก็มีข่าวแบบนี้นะฮะคุณอนันดา
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นอือฮึ
จะว่ายังไงบ้างนะครับเกี่ยวกับกลัวมีผลกระทบกับซีรีส์ไหม
ค่ะ กับงานอืม
นะฮะแล้วก็มีได้มีการพูดคุยกับหนุ่มไม้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่านะครับรวมไปถึงกลัวหรือเปล่าที่บอกว่าคู่จิ้นคุณออมกับคุณไม้เนี่ย
อ่ะฮะ จะหายไป
เออกระแสจิ้นจะเงียบแล้วก็เรื่องเรื่องคือซีรีส์จะ
เออ
drop ลง
ถูกต้อง
นะคุณอันดาว่ายังไงไปติดตามครับ
ค่ะ
นายขอถามถึงเรื่องน้องไม้นิดนึงค่ะ
ครับผม จ้ะ
มีผลกระทบต่อซีรีส์ของพี่หรือเปล่า
ณตอนนี้ณตอนนี้ไม่นะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผม ผมอะใช้ไม้เป็นนักแสดง ครับไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตส่วนตัวเขา ซึ่งเท่าที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยก็ ก็โอเคนะผมผมว่าเขาก็เขาก็หาทางที่ ที่ดีที่สุดอะฮะแล้วก็
แสดงแสดงว่าส่วนตัวนักแสดงนี่ยังเหมือนเดิมยังยึดตามเดิมไม่แบบไม่ได้แบบ
ครับก็ยังยึดตามเดิมฮะครับ
งานที่มีให้ไมค์ก็ยังเหมือนเดิม
ยัง เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม
น้องมีพูดคุยอะไรกับทางพี่อนันดากับทีมงานบ้าง
ก็
หลังจากมีข่าวออกไปอะไรเงี้ยได้
ก็ปรึกษาคุยกันตลอดฮะแต่คราวนี้คือผม ผมว่าสิ่งที่น้องเขาเลือกทำนี่ถูกต้องแล้ว ผมว่าก็แต่คือเราอย่าอย่าอย่าเพิ่งรีบไปตัดสินอะไรเลยดีกว่า คือเขาก็ทุกอย่างก็เพิ่ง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 เกิดขึ้น แล้วเขาผมว่าหน้าที่ใหม่ของเขาเนี่ยคือเป็นหน้าที่ที่สำคัญมาก ไปไปมามาสำคัญกว่าไองานงานของผมด้วยซ้ำไป ซึ่งผมผมให้ทีมงานของผมทุกคนเนี่ย support เขาในในในทางด้านนั้น เรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก่อน
แล้วตัวพี่นากลัวไหมหลายคนแบบมีแฟนคลับบางคนที่แบบไม่ชอบแอนตี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวจะมีผลกระทบต่อซีรีส์เราไหม
คือ ไอ้ตรงนั้นนะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายแล้วไอ้ คุณค่าของซีรีส์มันไม่ควรอยู่ที่ นักแสดงคนใดคนหนึ่ง มันมันต้องอยู่ที่เรื่องโดยรวมอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่ แล้วก็ คือมันก็น้องผมอ่ะ
อ่า
มันจะถูกมันจะผิดยังไง ผมก็มันก็ต้องผมก็ต้องช่วยต้อง support อะไรเงี้ยคราวนี้ณตอนนี้ทุกอย่างเนี่ย เขาเลือกทางที่ถูกต้องแล้ว คราวนี้คือก็หลังจากนี้ไปก็ก็แค่ต้อง support กันไป คราวนี้ส่วนเรื่องของงานเนี่ยก็เป็นส่วนเรื่องของงานคือ
อ่า
พอเขามีภาวะ ในชีวิตของเขาจะดีหรือร้ายหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยมันก็ไม่ควรมีผลต่องานของผมอยู่ดี คือผมก็ยัง expect ว่าเขาจะต้องเป็นมืออาชีพที่มามากองและทำงาน
คือกลัวคนไม่จิ้นไหมพี่
โอ้ไอ้ไอ้จิ้นผมว่ามันก็แบบมันก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอก
เรียกว่าเป็นกำลังใจให้น้องเนาะ
อ๋อแน่นอนฮะ
ค่ะ
อยู่แล้วฮะทุกอย่างเหมือนเดิม
โอเค
ผมให้มาจิ้นคู่พี่อนันดากับพี่โดนัทดีกว่า
ไม่พอใช่ไหม
ข้างหน้าเธอมาหน่อยครับ
นะฮะเขาบอกว่าณตอนนี้เรื่องของคุณไม้เนี่ยจะมีผลกระทบต่อซีรีส์ไหมนะฮะหนุ่มอนันดาบอกว่าณตอนนี้ไม่นะณตอนนี้คือไม่มีนะครับแล้วก็อย่างคือไม้เป็นนักแสดงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตส่วนตัวของเขาคือ
อือฮึค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ คือมันต้องถูกต้องก็ต้องแยก
งานก็ส่วนงาน เรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัว
ใช่นะคะ
นะฮะรวมไปถึงที่บอกว่าได้คุยกับคุณไม้หรือเปล่าเรื่องข่าวนี้นะครับก็บอกว่ามีการปรึกษามีการคุยกันตลอดนะครับแล้วก็ผมว่าน้องเนี่ยเลือกทำถูกต้องแล้วนะฮะผมว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรดีกว่า
อืม จ้ะ เออ
คือเรื่องเนี่ยทุกอย่างมันเพิ่งเกิดขึ้น
ค่ะ ใช
นะตอนนี้ก็คือเออเขาบอกว่าผมคิดว่าหน้าที่ใหม่ของเขาเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญกว่างานของผมด้วยซ้ำไป
่ ถูกต้องค่ะ อย่างที่อนันดาพูดไปนะคะที่เราได้นำเสนอข่าวของน้องไม้ที่ออกมายอมรับว่าเป็นพ่อของเด็กเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงสปิริตแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างแท้จริงนะบอกเลยต้องยกย่องน้องไม้และที่สำคัญอย่างที่อนันดาพูดนะคะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมันต้องแยกแยะออกจากกันนะ
อืม อืม ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ อืม ครับผม อืม ถูกต้องฮะก็คุณอนันดาก็บอกว่าสนับสนุนนะให้เขาเนี่ยในเรื่องครอบครัว
เออค่ะ ค่ะ ใช
นะครับรู้ไปถึงที่บอกว่ากลัวแฟนคลับเนี่ยหายจิ้นเลิกจิ้นกันไหมกับสาวออม
่ ค่ะ เออ
หัวก่อนอันนี้ถ้าใครได้ตาม ไอ จี ทั้งคุณออมทั้งคุณมาโอ้โห
โอ้จินมาก
จิ้นกันกระจายใน ไอ จี นะครับก็ว่า
<laughs> ลุ้นกันมาก
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกตินะฮะคุณค่าของซีรีส์จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่นักแสดงคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ เออ
จะถูกคือน้องเนี่ยคือน้องเป็นน้องผม
ค่ะ
จะถูกจะผิดก็ต้องช่วยน้องนะฮะแล้วก็เลิกจิ้นเนี่ยไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิ
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าคนดูบางทีเขาก็อาจจะดูคู่จิ้นบ้างในบางส่วนแต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะดูเนื้อหาของละคร
แน่นอนอืม อืมอืม อืม
ของซีรีส์ว่ามันมีความเข้มข้นอย่างไรไม่แน่ซีรีส์เรื่องต่อไปอาจจะไม่ใช่ออมกับไม้เป็นคู่จิ้นอาจจะเป็นคู่รองก็ได้เป็นคู่จิ้น
ครับ เออ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูติดตามแล้วกันนะครับ
ใช่ไหม เออ นะคะอ่ะก็ข้ามไปค่ะมาอีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มด็อกเตอร์ของเรา
โอ้โห
ดาวินต้าของเราครั้งนี้ค่ะแน่นอนเจอตัวหนุ่มดาวินต้าค่ะต้องอัปเดตสักนึงนะเกี่ยวกับเรื่องข่าวๆของน้องคิตตี้หลังจากที่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันไปเนี่ยหลายคนค่ะพี่เต้ยคะเริ่มที่จะจับตามองความสัมพันธ์ของด็อกเตอร์หนุ่มคนนี้กับน้องคิตตี้นะคะแล้วน้องคิตตี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับการจับตามองแบบนี้นะคะอึดอัดบ้างไหมอะไรยังไงนะคะแล้วก็ช่วงนี้ดูเหมือนพี่ต้าของเราค่ะตั้งแต่มีแฟนเด็ก
อืม ทำไมครับ ครับผม อ่ะ
up ตัวเองให้เด็กลงเริ่มจากการแต่งตัวเริ่มจากมีของใช้กุ๊กกิ๊กเอออยากจะรู้ว่านะคะที่ทำแบบนี้เพื่อว่าต้องการอยากจะให้เข้ากับวัยของน้องหรือเปล่านะคะมีคนทักว่าพี่ต้าเราเนี่ยดูเด็กลงเยอะพี่ต้ารู้สึกยังไงบ้างแล้วช่วงนี้รับงานเยอะมีโอกาสได้เจอคิตตี้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังพี่ต้าเขาตอบดีกว่าค่ะ
<laughs> เออ นี่เอาสิเออ อืม อ่ะ ครับผม
เหมือนช่วงนี้น้องก็โดนจับตาเรื่องแบบความสัมพันธ์กับริต้า
โอ้จริงเหรอครับ
อืมทางเราได้มีการพูดคุยกับน้องบ้างไหมคะพี่ต้า
อ่า จริงๆก็มีบ้างครับเอิ่มก็มีเอ่อเตือนแล้วก็มีเป็นห่วงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาก็ยังเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเนี่ยความเป็นเด็กพูดอะไรก็จะตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยยิ่งเด็กสมัยใหม่เนาะเอ่อบางทีพูดอะไรเราฟังเราก็ตกใจอะไรเงี้ยโอ้โหนี่ตรงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเอิ่มแต่ก็ย้ำแล้วก็บอกกับน้องเขาครับว่า ก็พยายามที่จะ ยังไงนะทำให้คนรักเรามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าไปพูดพาดพิงถึงใครจริงๆแล้วเอิ่มพูดคุยกับสื่อมวลชนเนี่ยจริงๆไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าเกิดเอิ่ม ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆไม่ได้ไปถามอะไรยากมาก
น้องเขามีเขินบ้างไหมคะ
คงไม่ยากเท่าวิชาของพี่นาวินต้ามั้งคะ
แหมววิชาของผมมันก็มันก็แบบตายตัวนะใช่ไหมสอนเลขสอนคณิตศาสตร์อะไรเงี้ย จริงๆไม่ค่อยยากหรอกไอ้พวกคำถามพวกเนี้ยยากยากมากเลย
เหมือนช่วงนี้ผมบอกว่า ทำตัวว่าแบบเหมือนว่าแต่งตัว fresh fresh ดูเด็กๆเพื่อให้เข้ากับน้องอะไรหรือเปล่าพี่
เฮ้ยไม่ถึง
เออ เด็กอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นเออเดี๋ยว <laughs> มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเราก็พยายามที่จะแบบว่าทำให้ตัวเองดู ดูดีอยู่เสมอจริงๆแล้วต้ารู้สึกว่าตอนนี้อายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเอ่อมันอยู่ที่แบบว่าเอิ่มความคิดเรามากกว่าอยู่ที่วุฒิภาวะของเรามากกว่าเอิ่มแล้วก็อยู่ที่ความแข็งแรงเรามากกว่าอะไรเงี้ยต้าก็รู้สึกว่าเอิ่ม เวลาเจอคนรุ่นเดียวกันเราก็พยายามเรียกเขาพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเอ่อเรารุ่นเดียวกันเพราะว่าเราเคารพเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าเราพยายามที่จะมาแอปเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าเราเคารพเขา
แต่มีคนทักเยอะไหมคะว่าเราแบบว่าเออแบบดูเด็กลงหน้าอะไรอย่างนี้
เอ่อ ไม่รู้เหมือนจริงๆมีคนพูดแซวเหมือนกันนะเต้าคิดว่าเพราะว่า เพราะว่าแบบคบกับเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากที่จะดูอ่อนวัยอะไรเงี้ยก็มาออกกำลังกายกันนะครับ
ต้าคะแล้วช่วงนี้ได้เจอกันบ่อยไหมคะถึงจะรับงานเยอะอะไรได้ไปกินข้าวอะไร
อ๋อ ก็เจอกันประจำอะครับ เจอกันเป็นเป็นประจำนะ
พี่ต้าครับวันที่หนึ่งแบบมีออกงานคู่อย่างเงี้ยแล้วจะมีแบบติดต่อเข้ามาอีกไหมตอนเนี้ย หรือว่ามีงานเดียว
เอ่อ ยังมีแค่งานเดียวนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ยังไม่ทราบว่าจะมี งานอื่นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คิดว่า คือก็คือจะ คงจะไม่ถึงกับตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะรับอะไรเงี้ยเอ่อแล้วก็เอ่ออยากจะดูเป็นงานงานด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยออกงานคู่กันมันอยู่ที่ว่าเอ่อมัน ความหมายของของงานนั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเอ่อเป็นงานที่เราอยากที่จะไปเสมอไปอะไรเงี้ย ตัวตัวผมผมเองไม่ได้อยากที่จะ จงใจมาสร้างกระแสหรือว่าอยากให้มันดูแบบว่าเป็น เป็นเรื่องที่มันยิ่งใหญ่อะไรใหญ่โตอะไรอะไรเงี้ยเราก็ธรรมชาตินะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้ความสนใจอะไรเงี้ยเราก็เราก็น้อมรับอะไรเงี้ยแล้วก็ คือเราก็มองว่าการที่คนเราคบกันอะไรเงี้ย ถ้ามีเรื่องดีๆสิ่งดีๆมาแชร์กันมันก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีครับเอ่อเราก็มีความหวังดีมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันมันก็น่าจะโอเคนะอืม
ร้อยค่ะวันที่หนึ่ง
ก็อย่างที่พี่ต้าบอกแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการจับตามองนะคะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะกระดิกไปไหนนะคะน้องคิตตี้ของเรานะกับพี่ต้าก็โดนจับตามองตลอดเวลาเลยนะตั้งแต่เปิดตัวมาพี่ต้าก็บอกว่าจริงๆมันก็มีบ้างนั่นแหละนะคะก็มีเตือนน้องบ้างห่วงน้องบ้างเขายังเด็กบางทีอาจจะพูดอะไรไปโดยที่ไม่ทันได้คิด
ครับผม อืม ครับ
ก็มีพยายามบอกว่าเออเวลาจะก่อนจะพูดอะไรเนี่ยคิดนิดนึงก่อนแล้วก่อนที่จะพูดออกไปแล้วยิ่งสมัยใหม่เนี่ยบางทีนะพูดอะไรไปบางทีเรายังตกใจอย่างเช่นศัพท์บางคำฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรคือฟุ้งฟิ้งงุ้งงิ้ง
ครับผม เออประมาณนั้นก็คือ คือน้องคิตตี้เนี่ยอายุประมาณยี่สิบนิดๆเอง
ใช่ใช่
โอ้โหค่อนข้างเด็กมากแต่เจอตัวจริงน่ารักมากหุ่นดีอืม
เด็กมาก น่ารักมากไม่ไอเรื่องนั้นไม่ต้องย้ำฉันรู้
เป็นนางแบบหุ่นนางแบบไงเออ
ถูกต้องค่ะก็เลยที่บอกไปว่าก็ต้องเข้าใจนะเออแล้วก็ช่วงนี้นะทำตัวเด็กลงก็บอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะเออที่ทำตัวเด็กลงเพราะว่าคือจริงๆแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไปตามวัยคนเราจะมาแต่งตัวใส่สูทตลอดเวลาได้ไงพี่เต้ย
ครับผม อืม แต่ว่าจริงๆแล้วคือคุณนาวินต้าหน้าเขาเด็กอยู่แล้วคือเขาออกกำลังกายด้วยคนนี้ก็ถือว่าโอ้โหหน้าเด็กมากนะครับอืม
อ่า ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะมีคนทักว่าพี่ต้าดูเด็กลงพี่ต้าบอกว่าก็มีคนแซวๆเหมือนกันเพราะว่าคบเด็กหรือเปล่าเออแต่จริงๆไม่ใช่หรอกอย่างที่พี่ต้าบอกไปเพราะว่าเราเนี่ยออกกำลังกายอยู่เสมอแล้วก็ดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ
อืม <laughs> เออ ครับ อืม
ช่วงนี้รับงานเยอะไม่ค่อยได้เจอน้องคิตตี้นะคะพี่ต้าบอกว่าก็เจอนะเจอกันประจำเลยเดี๋ยววันที่หนึ่งนี่ไงก็ต้องเจออีกออกงานคู่กัน
อืม ครับเห็นเขาบอกว่าเขาจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเขาเจอกันบ่อยเหมือนกันก็คือออกกำลังกายชวนกันไปวิ่งบ้างชวนกันไปว่ายน้ำบ้างอะไรอย่างนี้เออ
เออ ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่และที่สำคัญตอนนี้นะคะพี่ต้าของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจคนสำคัญให้กับน้องคิตตี้แล้วนะยังเป็นโค้ชฝึกสอนให้น้องด้วยดำน้ำจำได้ไหม
ครับผม ใช่ ว่ายน้ำเขาบอกว่าจะต้องว่าย
เออ ที่ริมแม่น้ำโขงเออ
ข้ามแม่น้ำโขง โหยเขาบอกว่าโหยากมากนะ
ยากความความกว้างเนี่ยไม่เท่าไอความกว้างเนี่ยอยู่อยู่แล้วมันกว้างแต่ว่าความลึกเนี่ยมันสิบแปดฟุต
เออ อืม คือร่างกายต้องบอกว่า